สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนฟ้าลิขิตลือหนักสามกุนซือตัวเต็งถึงเวลาสมาคมตั้งโค้ชนำทัพช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีใกล้เข้ามาแล้วนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะแต่งตั้งหัวหน้าโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนคนละอิสระศรีทโรนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทวงเหรียญทองซีเกมที่เปิดฉากขึ้นที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบห้าโดยปัจจัยสำคัญในการเลือกหัวหน้าโค้ชทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะต้องมีแนวทางการทำทีมไปในทิศทางเดียวกันกับมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งสามกุนซือตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชคนใหม่ทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีประกอบไปด้วยโค้ชฟ้าลิขิตโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าโค้ชคนล่าสุดที่สามารถพาทีมชาติไทยประงาดคว้าเหรียญทองซีเกมได้ต้องย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วส่วนโค้ชที่สองโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่พาทีมจารึกประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกเอเชียมาแล้วก่อนจะเจอประเด็นแพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ ที่ไซตามะสเตเดียมทำให้ต้องโดนลาออกไปในที่สุดคนที่สามโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยอดีตรักษาการกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่พาทีมจารึกประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียคัพมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยคาดการณ์ว่าทั้งสามรายชื่อนั้นจะถูกเสนอเข้ามาที่ประชุมของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพิจารณาในเร็วๆนี้นะครับโอ้โหมีแต่สุดยอดบรมกุนซือทั้งนั้นเลยนะฮะเลือกใครล่ะครับคนแรกโค้ชฟ้าลิขิตโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะโค้ชที่สองโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสไตล์กิติตากาและโค้ชที่สามโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยโค้ชที่เน้นเกมรับไม่ค่อยบุกเน้นผลอย่างเดียวแฟนๆเลือกใครล่ะครับสามคนนี้ ด่วนซิโก้ไม่ขอรับงานคุมทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเด็ดขาด ปฏิเสธทันควันหลังจากที่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเผยเรื่องกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่มีแคนดิเดตหลายรายซึ่งเป็นโค้ชคนไทยที่มีความสามารถอยู่ในสายตาอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยและโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมังคะและโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐฉายามุนโยเมืองไทย อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานบอลไทย ดอทคอม ได้รับข้อมูลมาว่าอดีตกุนซือของสโมสร กงอันฮานอย ทีมดังจากศึกวีลีกเวียดนามที่เพิ่งลาออกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวยังไม่ต้องการมารับงานในการ comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีต่อให้เป็นแคนดิเดตก็ตามเพราะเจ้าตัวอยากจะพักสงบจิตสงบใจเสียก่อนแม้ว่าเขาเองเคยทำทีมในระดับรุ่นอายุนี้และประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ซีเกม สองพันสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศเมียนมาตลอดจนการก้าวไปคว้าอันดับที่สี่ เอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สิบเจ็ด ณ ประเทศเกาหลีใต้แต่ด้วยการที่ไปอยู่เวียดนามมาถึง สี่ ปีทำให้อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง สำหรับโค้ชซิโก้คือหนึ่งในเฮดโค้ชที่สร้างมูลค่านักเตะไทยให้สูงอย่างมากในช่วงที่เจ้าตัวคุมทีมชาติไทย อันได้แก่กวินธรรมสัจจนันท์ธีราทรบุญมาทัน ทริสตองโด ปกเกล้าอนันต์ เกิกฤทธิ์ทวีการ สารัชอยู่เย็น ชาลิวชะปุย ชนาธิปสงกสิน และธีรศิลป์แดงดานะครับโอ้โห ก็ออกมาปฏิเสธทันควันนะครับขอพักก่อนนะจ๊ะ ด่วนลือหึงหลังวันลำลาบันดินโยกเฝ้าเสาให้กับทันเนียนในวีลีกสองอ้าวจากเจลีกสู่วีลีกสองเฉยเลย ดังวันลำนะครับในด่านลูกครึ่งเวียดนามรัสเซียมีกระแสข่าวเตรียมลาบินดิน เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกวีลีกของเวียดนามและจะย้ายไปเฝ้าเสาให้กับทันเนียน ในศึกวีลีกสองนะฮะโดยมือกาวในวัย สามสิบเอ็ด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรในด่านทัพดาวทอง ผู้นี้นะฮะ ซึ่งเป็นอดีตประตูผู้รักษาประตูเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมที่จะไปรับเงินก้อนโตในศึกวีลีกสองหลังมีกระแสข่าวว่าวันลำเตรียมอันดับบินดิน เอฟ ซี ต้นสกัดเก่าเพื่อไปร่วมทีมทันเนียน โดยจากรายงานดังกล่าวนะครับบอกว่าดังวันลำจะเซ็นสัญญากับทันเนียน ซี พี รับค่าเหนื่อย หกจุดพันล้านดองต่อฤดูกาลหรือราวๆ แปดแสน บาทต่อเดือนนะฮะโดยสำหรับดังวันลำเคยผ่านการแข่งมาแล้วทั้งฮองอันยไลดูลาสมอสโกจากรัสเซียลิดูน่ามอสโกวาจากรัสเซียไฮฟอง เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ดไทยเซโซโอซาก้าญี่ปุ่นและ บินดิน เอฟ ซี เวียดนามนะครับ ในส่วนของนำทีมชาติเคยติดทีมชาติเวียดนามมาแล้วนะครับชุดอยู่ สิบเก้า ปีอยู่ ยี่สิบสาม ปีและชุดใหญ่เมื่อปี สองพันห้า เป็นต้นมาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสี่ เกม โดยเคยอยู่ในชุดชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบแปด และชุดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ สองพันสิบเก้า มาแล้วด้วยนะจ๊ะ ที่แท้ก็เป็นเรื่องเงินนี่เองนะฮะ แปดแสน บาทต่อเดือนนะจ๊ะ เราปิดท้ายกันที่ภารกิจต่อไปของเทเบลลมกดชายทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์โลก เทเบลนะครับภูริพลบุญสอนลมกดทีมชาติไทยในวัย สิบแปด ปีที่ฝากผลงานประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยมบนเวทีโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้จารึกเป็นนักกีฬาไทยคนแรกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายก่อนจะเข้าป้ายเป็นอันดับที่ เก้า ทำเวลา สิบจุดหนึ่งสี่ วินาที สำหรับการแข่งขันรายการต่อไปของเทพบิวภูริพลบุญสอนลงกดทีมชาติไทยเตรียมลุยศึกการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหรือ สองพันยี่สิบสี่ World Athletics ยู ยี่สิบ ปี Championship ระหว่างที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่กรุงมะนิลาประเทศเปรูซึ่งไทยมีลุ้นนะครับโดยเทพบิวภูริพลบุญสอนลงกดทีมชาติไทยถือเป็นนักกรีฑาระดับท็อปของรุ่นนี้ตอนนี้เทพบิวภูริพลบุญสอนก่อนหน้านี้ยังสร้างความฮือฮาโดยการบินไปชุบตัวที่สหรัฐอเมริกาโดยการเข้าศึกษากับมหาวิทยาลัยชื่อดังของสหรัฐอเมริกา University of Oregon ในรัฐโอเรกอนซึ่งมหาวิทยาลัยดังกล่าวนั้นโด่งดังเรื่องการพัฒนาและฝึกนักกรีฑาที่มีนักกรีฑาระดับโลกอย่าง Oregon Duck Track and Field ที่แข่งขันในลีกระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐซึ่งผลิตนักกรีฑาระดับโอลิมปิกมาแล้วหลายต่อหลายคนอีกด้วยนะฮะโอ้โห ก็เลยหึมไปเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบห้า สิงหาคม